BMW สาม สาม ศูนย์ e G ยี่สิบ M Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีดำ รถมือเดียว ไมล์แท้ เจ็ดหมื่นหกพัน กิโลเมตร มาพร้อม BSi Warranty ถึง ศูนย์สี่ทับสองพันยี่สิบหก หมดห่วงเรื่องดูแล ใครหารถหรู สภาพสวย ประวัติดี ต้องไม่พลาดคันนี้ รายละเอียดอื่น ๆ ดังนี้ครับ เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ TwinPower Turbo บวก Plug-in Hybrid เกียร์อัตโนมัติ Steptronic แปด จังหวะ แรงม้าสูงสุด สองร้อยเก้าสิบสอง เอช พี ไฟหน้า Adaptive LED พร้อม Daytime Running Light โหมดการขับขี่ Sport Comfort Eco Pro Hybrid และ Electric ระบบ Start/Stop อัตโนมัติ ช่วงล่าง M Sport ปรับเซ็ตพิเศษ ภายในเบาะหนังแท้สีน้ำตาล Vernasca Leather ชุดแต่ง M Sport รอบคัน Service ศูนย์ทุกระยะทาง ราคา หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมพร้อมนัดชมรถ Fuse Line at fusizi โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก หก ห้า สาม หก สี่